ค่ะเป็นการแสดงของสภาวัฒนธรรมอำเภอพิชัยนะคะซึ่งนำโดยพี่ทัศนีสุภรัตน์หรือว่าป้าแขกประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอพิชัยของเราซึ่งก็จะมีอาจารย์วิมลจ่าศรีเนาะมาเป็นผู้ที่ประสานในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอเลยทีเดียวค่ะนั่งอยู่เบื้องล่างของเราในตอนนี้ต้องขออนุญาตสวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านสรพงษ์มานะสุขอนันต์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ ค่ะและท่านสุรพันธ์เจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เขาเขาเขาแนะนำทุกคนไปแล้วค่ะท่านค่ะ <laughs> ขอขออนุญาตแนะนำในตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะการแสดงวันนี้เรามาถึงการแสดงในชุดที่ห้ากันแล้วนะคะจากทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันนะคะซึ่งในแต่ละอำเภอนี้ก็จะมีของดีแต่ละอำเภอโดยเฉพาะตามที่อำเภอต่างๆได้มาออกจัดนิทรรศการมาออกบูธในแต่ละอำเภอนอกจากนั้นแล้วศิลปะการแสดงและวัฒนธรรมเนี่ยท่านสามารถที่จะชมได้จากเวทีกลางของเราแห่งนี้และในคืนวันที่สิบสามมกราคมนะคะจะมีการประกวดนะคะนางสาวอุตรดิตถ์และขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะมาเป็นกำลังใจกันได้ส่วนวันสุดท้ายของงานคือวันที่สิบหกมกราคมเวทีกลางแห่งนี้ก็จะเป็นการออกฉลากกาชาดเพราะฉะนั้นในตอนนี้เปิดโอกาสให้สำหรับทุกท่านนะคะที่จะร่วมทำบุญกับทางกาชาดนะคะที่บูธของกาชาดได้เลยแล้วก็ที่บูธของกาชาดนั่นก็ยังคงมี ในส่วนของนิทรรศการท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักเริ่มตั้งแต่ประวัติท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักให้ท่านได้เห็นจนกระทั่ง วาระสุดท้ายของชีวิตของท่านนอกจากนั้นในอีกบูธหนึ่งก็จะเป็นบูธถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพวกเราสามารถที่จะทำหนึ่งความดีล้านความรัก รวมใจพัก ถวายพระพันปี ก็มีที่บูธนะคะสามารถที่จะไปบันทึกภาพด้วยกันได้นะคะค่ะต้องต้อง ขออนุญาตอ่ะเรียนเชิญเลยค่ะถ้าอย่างนั้น อาจารย์ดนัยเชิญค่ะเขาบอกไว้ว่าจะต้องมีประวัติความเป็นมาของผีตลกกันนิดหน่อยนะคะถ้างั้นส่งไมค์ให้กับ
ครับ ครับกับเรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เรียนท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์และท่านวัฒนธรรมนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านสุรพันธ์นะครับและขอสวัสดีกับ คณะนะครับทุกคณะนะครับที่เข้ามาร่วมนะครับในเวทีกลางแห่งนี้นะครับวันนี้อำเภอท่าปลาครับผมสมชายธรรมใจนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลจริมนะครับเป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาครับมาพร้อมกับท่าน
นายดนัยอุทรัพย์ครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาครับ
ครับสำหรับการการแสดงชุดนี้นะครับก็อาจจะแต่งตัวไม่สวยนะครับเหมือนกับการแสดงในชุดที่ผ่านๆมาครับเนื่องจากว่าวันนี้ถือว่าเราได้มีโอกาสนำเอาผีตลกนะครับที่ท่าปลานะครับมามาเปิดตัวนะครับหลายท่านที่ติดตามตามสื่อต่างๆนะครับอาจจะเห็นว่าเอ๊ะผีตลกเนี่ยที่เขาแต่งตัวสวมหัวผีเนี่ยเขาเขาทำอะไรกันนะครับ
ไปเลยจ้า
บางทีอาจจะไม่ได้ลงลึกไปในละเอียดในรายละเอียดนะครับแต่วันนี้เนี่ยจะขออนุญาตนำเอาเรื่องราวสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผีตลกที่ท่าปลาครับนำมาบอกเล่าผ่านการแสดงบนเวทีแห่งนี้นะครับขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้ละกันนะครับว่าประเพณีแห่ผีตลกนะครับท่านอาจารย์ดนัยครับอยู่คู่กับพี่น้องท่าปลามาไม่น้อยกว่าสองร้อยร้อยปีครับตั้งแต่ท่าปลายังอยู่เหนือเขื่อนสิริกิติ์นะครับจนกระทั่งอพยพมาอยู่ในพื้นที่แห่งใหม่เราก็ยังสืบสานประเพณีนี้ต่อมาครับ จน ล่าสุดนะครับเมื่อย้อนกลับไป สี่ห้า ปีที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเราจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและของดีอำเภอท่าปลาผีตลกเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนในระดับประเทศนะครับหลายรายการเข้ามาถ่ายทำครับรายการล่าสุดนะครับเป็นรายการกินไปทั่วมั่วบ้านงานครับอยู่ช่อง สามสิบสี่อมรินทร์ทีวีท่านสามารถที่จะ search เข้าไปในอ่า YouTube ครับรายการกินไปทั่วมั่วบ้านงานนะครับถ้าย้อนกลับไปอีกนิดนึงรายการทุ่งแสงตะวันครับ นะครับรายการทุ่งแสงตะวันของช่องสามอาจารย์ดนัยครับ
ครับผม
ย้อนกลับไปครับรายการไทย พี บี เอส ครับบ้านนี้มีตำนานนะครับก็ไปถ่ายทำและอีกหลายๆรายการ
ครับผม
นะครับที่ถ่ายทำผีตลกนะครับที่อำเภอท่าปลาอาจารย์ดนัยครับ
แล้วก็โดยเฉพาะ จังหวัดอุตรดิตถ์ประกาศประเพณีแห่ผีตลกอำเภอท่าปลาเป็นมรดก ภูมิปัญญาด้านวัฒนธรรมของจังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจึงได้นำประเพณีนี้ได้มานำเสนอ แล้วเพลงที่ใช้สภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาเราได้แต่งขึ้นจริงๆสี่เพลง วันนี้มีเวลาน้อยเราจะนำเสนอเพลงแห่ผีตลกกับซอสติงแห่ผีตลกสองเพลงครับในการดำเนินการต่อไปนะครับ
ครับสำหรับการแห่ผีตลกนะครับหลายท่านคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของความบันเทิงอย่างเดียวครับแต่จริงๆแล้วประเพณีนี้ครับเข้าไปผูกกับพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของการสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยใช้ผีเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ถ้าจะเห็นนะครับเดี๋ยวจะเห็นน้องๆนะครับซึ่งน้องๆกลุ่มนี้ครับเป็นน้องๆที่เคยออกรายการทุ่งแสงตะวันนะครับของช่องสามนะครับมาส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่ที่
ครับ ครับผม
ช่วยกันส่งเสริมนะครับประเพณีแห่ผีตลกมีเป้าหมายสำคัญครับคือการ
ครับ
แห่เอาต้นกล้วยต้นอ้อยต้นพุกต้นข่าที่มีอยู่ในชุมชนครับ
ก่อนออกพรรษา
ไป ก่อนออกพรรษา
หนึ่งวัน
นะครับ
เอาไปประดับประดาศาลาการประเรียนให้เป็นป่าหิมพานต์แล้วก็เทศมหาชาติมันต่างกับผีตาโขนเมืองเลยใหญ่ผีตาโขนเขาจะเล่นก่อนเข้าพรรษาครับแต่เขาก็เชื่อมกับการเทศมหาชาติเหมือนกันแต่พอเราเล่นก่อนออกพรรษาแห่ต้นกล้วยต้นอ้อยต้นข่าต้นกุ๊กเอาไปประดับประดาศาลาการประเรียนให้เป็นป่าหิมพานต์และเทศมหาชาติ
ครับ เพื่อ ครับ ใช่
นะครับ
นะครับก็ ถ้า พร้อมแล้วครับอย่างนี้ฮะที่ท่าปลาเรานะครับมีคุณครูไตรรงค์คนเมื่อกี้นะฮะ
ครับ ครับ
แต่งเพลงโดยมีสภาวัฒนธรรม
ขับขับเคลื่อนอำนวยการครับ
กำหนดข้อมูลให้ นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวชมการแสดง เพลงแรกนะครับ
ครับ
เพลงแห่ผีตลก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
นะครับซึ่งเพลงนี้แต่งโดยคุณครูไตรรงค์อินทจันทร์และก็
เรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์พันเอกใจหลวงอาจารย์ภาควิชาดนตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏจริงๆเราทำเป็นเป็นคลิปอะไรเสร็จวันนี้เราดูสดครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ ผีตลกอำเภอท่าปลาครับประเพณีแห่ผีตลก ขอเพลงครับ